สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้ก็ทำบุญตักบาตรเช่นเคยค่ะ หลังจากทำบุญตักบาตรก็มาดูแลเด็กๆ เตรียมอาหารเตรียมนมให้กับเด็กๆที่บ้านสามบุญนะคะ ค่ะ ก่อนหน้านั้นแม่น้อยก็เอาที่ไลฟ์สดอะค่ะ ช่วงที่ไลฟ์สดนะคะ แม่น้อยก็เอาบุญมีบุญพาแล้วก็บุญหนาออกมากินนมต่างหากแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่ทันเพื่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็ได้ออกจากกรงเล็กกรงเล็กนะคะ ออกจากกรงเล็กมากินอาหารค่ะ กินนมด้วยนะคะ คือวันนี้นะคะน้อยได้สังเกตว่าที่หน้าบ้านนะคะ มีเห็บหมัดนะคะ มา มาไต่ที่ขาน้อยค่ะ น้อยก็เลย อ่า ไปซื้อยาค่ะ ไปซื้อยามา มาเพื่อที่จะผสม ผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดตรงหน้าบ้านค่ะ ฉีดตรงหน้าบ้านจะมีคลิปตอนท้ายนะคะ จะผสมแล้วก็ฉีดตรงหน้าบ้านค่ะ ให้เห็บหมัดตายนะคะ เนี่ยแหละค่ะ แล้ว แล้วบ้านน้อยมันก็ไม่ ไม่มีประตูใช่ไหมคะ ไม่มีประตูค่ะ หมาบางทีก็จะมีหมาคนอื่นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางทีก็จะเป็นหมาหรือว่าไก่ค่ะ เดินผ่านเห็บหมัดมันก็ มันก็จะกระเด็นเข้ามาในบ้านได้อย่างงี้นะคะ น้อยก็เลยบอกว่าถ้าน้อยมี อ่า อ่ากำลังทรัพย์มากพอน้อยก็ว่าจะทำประตูเพื่อความมิดชิดตรงนี้ค่ะ คือความกลัวก็ตรงที่ว่าเห็บหมัดมัน มันจะเข้ามาหาเด็กๆนะคะ นี่ นี่คือสิ่งที่กลัวนะคะ แต่ว่าเห็นมันกระเด็นเข้ามาในบ้านแล้วค่ะ จึงได้ไปซื้อยามา มาใส่ฝักบัวแล้วก็เทราดตามข้างบ้านให้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผสม ผสมน้ำน้อยก็ใช้บัวนี่แหละค่ะรด แล้วก็สระ แล้วก็เท แล้วก็รดทั่วหน้าบ้านเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้จะรดเป็นประจำหน่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะ มันจะมีเยอะค่ะ มันจะมีเยอะค่ะ นู่นหมูหมา หมูหมาไก่มันเข้ามานะคะ มันก็มีเห็บหมัดเต็มเลยค่ะ คิดว่าเด็กๆก็น่าคิดว่าจะ จะเข้ามาอยู่ เพราะว่ามัน มันไต่ที่ขาน้อยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยบอกว่าถ้าได้ทำตรงประตูบ้านก็ ก็คงจะดีอย่างนี้นะคะ ป้องกันเห็บหมัดไม่ให้เข้าเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือหน้าบ้านน้อยนะคะ หน้าบ้านน้อยหมาเยอะไก่เยอะค่ะ เข้ามาค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ